บทที่ ห้าสิบสี่ ดาบหัก กู่ชิงซานก้มตัวไปข้างหน้าและวิ่งต่อไปโดยมีดาบอยู่ในมือ ข้างหลังเขาเล่งเทียนสิงก็ร่ายเวททีละคนทำให้ปีศาจทั้งหมดที่ไล่ล่าอยู่ด้านหลังเขาหยุดอยู่กับที่ ในขณะที่ปีศาจทั้งหมดที่วิ่งออกมาจากด้านหน้าถูกตัดเป็นชิ้นๆด้วยดาบของกู่ชิงซาน ทั้งสองเคลื่อนตัวไปข้างหน้าในทะเลปีศาจและก้าวไปอีก ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร ทันใดนั้นเล่งเทียนสิงก็ตะโกนออกมาด้วยเสียงแหบแห้ง ฉันสามารถหายใจต่อไปได้อีกสิบครั้งเท่านั้น กู่ชิงซานรีบหันกลับไปเพื่อดูว่าปีศาจจำนวนมากได้สติกลับคืนมาและกำลังพุ่งเข้าหาพวกมัน อย่างน้อยพวกมันทั้งหมดก็เป็นขอบเขตการก่อตั้งรากฐาน บางส่วนเป็นขอบเขตแกนทองคำ คาถาเดียวของเล่งเทียนสิงไม่สามารถฆ่าพวกมันได้ แถมเขายังไม่สามารถโจมตีพวกมันทั้งหมดได้ ดังนั้นความเร็วในการร่ายเวทของเขาจะไม่เพียงพอในเร็วๆนี้ นี่เป็นไปไม่ได้ ไม่อย่างนั้นเล่งเทียนสิงจะต้องตาย และถ้าเขาตายฉันคนเดียวไม่สามารถแม้แต่จะหวังไปถึงสถานที่ปลอดภัยได้ คุณมียันบ้างไหม กู่ชิงซานครุ่นคิดแล้วถาม ฉันมีแต่ฉันใช้ไปมากแล้วเหลือไม่มาก แล้วเล่งเทียนสิงตอบ เปลี่ยนสถานที่เก็บพลังวิญญาณของคุณ ใช้ยันแทนคุณ เพียงแค่ต้องเปิดเส้นทางที่จะก้าวหน้า ไม่จำเป็นต้องสนใจว่าปีศาจจะตายหรือไม่ กู่ชิงซานกล่าว คุณจะหันหลังเหรอ เล่งเทียนสิงถาม อืมใช่กู่ชิงซานตอบ ก็ได้ เล่งเทียนสิงจ้องมองเขาอย่างระมัดระวัง ในระหว่างสถานการณ์ที่ย่ำแย่ หากพวกเขาจัดการไม่ได้คนที่อยู่ด้านหลัง จะต้องตายก่อนอย่างแน่นอน การกระทำของกู่ชิงซานในครั้งนี้ทำให้เขามองเห็นมุมมองใหม่อีกครั้ง ในขณะนี้เองที่เขาถือว่ากู่ชิงซานเป็นเพื่อนอย่างแท้จริง เตรียมพร้อม กู่ชิงซานพูดในขณะที่เขาเริ่มปลดล็อกชุดเกราะของเขา เข็มขัดทั้งหมดของชุดเกราะกองทัพแนวหน้ามาตรฐานถูกปลดล็อก ขณะที่กู่ชิงซานเหวี่ยงมือของเขาและโยนมันไปทางปีศาจที่อยู่ด้านหลัง ปีศาจที่หิวเนื้อเหล่านี้ แม้ว่าพวกมันจะเห็นว่าเผ่าพันธุ์ของพวกมันถูกฆ่าทีละตนด้วยคาถาของเล่งเทียนสิง พวกมันก็ไม่ถอยหนีด้วยซ้ำ มีแต่ก้าวหน้ามากขึ้นเรื่อยๆ ทว่าทันทีที่ชุดเกราะที่ปกคลุมไปด้วยเนื้อเน่าเปื่อยบินมาหา พวกมัน ปีศาจทั้งหมดก็บีบจมูกแล้ววิ่งหนีไป มันเหม็นเกินไปจริงๆ แม้แต่เล่งเทียนสิงเองก็ต้องใช้พลังวิญญาณเพื่อปิดกั้นลมหายใจของเขา และรูขุมขนทั้งหมดบนร่างกายของเขาเพื่อเออป้องกันไม่ให้ตัวเองเป็นลมจากกลิ่น เปลี่ยน กู่ชิงซานตะโกนขณะที่ทั้งสองเปลี่ยนสถานที่ เล่งเทียนสิงหยิบเครื่องรางจำนวนหนึ่งออกมา โยนพวกมันออกไปทีละตัว กระแทกปีศาจที่ยังไม่ได้รวมตัวกันบินไปข้างหน้า นี่ไม่เหมือนกับการร่ายเวท เขาเพียงต้องใช้พลังงานวิญญาณในปริมาณน้อยที่สุดเพื่อกระตุ้นมัน ดังนั้นอัตราการโจมตีจึงสูงมาก จุดอ่อนเพียงอย่างเดียวคือโดยพื้นฐานแล้วนี่เหมือนกับการเผาเงิน แต่เล่งเทียนสิงเป็นนายน้อยผู้มั่งคั่งที่ไม่เคยขาดเงิน เนื่องจากทุกคนเสียชีวิตไปแล้ว และมีเพียงสองคนเท่านั้นที่ยังมีชีวิตอยู่ เขาไม่สนใจที่จะอดกลั้นอีกต่อไป และตัดสินใจใช้ยันทั้งหมดที่เขามี ขณะที่ปีศาจจากทั้งสองฝ่ายถอยห่างจากกลิ่นนั้น เมื่อทั้งสองเปลี่ยนสถานที่ พวกเขาก็ก้าวไปอีก ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่ากลิ่นเหม็นนี้จะได้ผลจริงๆ เล่งเทียนสิงคิดเล็กน้อยแล้วพูด หากย้อนกลับไปตอนนั้นเขาได้ประนีประนอมและทาซากปีศาจที่กินซากเน่าเปื่อยให้ทั่วร่างกายของเขา ตอนนี้คุณกำลังเสียใจอยู่หรือเปล่า กู่ชิงซานถาม ไม่ไม่แน่นอนใบหน้าของเล่งเทียนสิงซีดลง พวกเขาทั้งสองยังคงเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ยิ่งพวกเขาวิ่งไปไกลเท่าไรกลิ่นจากชุดเกราะก็แทบจะมองไม่เห็น อย่างรวดเร็วปีศาจที่บ้าคลั่งก็เริ่มตามพวกมันอีกครั้ง ทะลวงขุนเขา กู่ชิงซานตะโกนเสียงดังในขณะที่เขาถือดาบด้วยมือทั้งสองข้าง ออร่าบนร่างกายของเขาก็หนักแน่นขึ้นทันที โจมตี บูม ปัง ปีศาจใดๆที่ถูกโจมตีด้วยดาบจะถูกฟันออกเป็นสองท่อน และถูกกระแทกกลับด้วยพลังที่มากเกินไป ปีศาจทุกตัวที่ขวางทางก็ถูกซากศพของปีศาจล้มลงเช่นกัน ดาบทะลวงขุนเขาเป็นรูปแบบดาบหนักการโจมตี แต่ละครั้งจะมีพลังนับพันตัน ดังนั้นศัตรูที่ไม่ทันตั้งตัวจะไม่ได้รับบาดเจ็บ แต่ดาบทะลวงขุนเขาก็มีการเคลื่อนไหวที่ช้ามากเช่นกันทำให้ง่ายต่อการหลบหลีก ผู้ปลูกฝังดาบธรรมดาจะไม่ใช้รูปแบบที่เต็มไปด้วยช่องโหว่แบบนี้ มีเพียงนักดาบที่โง่ที่สุดและนักดาบที่เก่งที่สุดเท่านั้นที่กล้าใช้รูปแบบดาบนี้ ตอนนี้ดาบแทบจะส่งเสียงกรีดร้อง ขณะที่การโจมตีแต่ละครั้งพัดพาไปด้วยหมอกสีขาว ไล่ปีศาจออกไปทีละตน การนัดหยุดงานแต่ละครั้งจะกำจัดพวกมันจำนวนมาก ดังนั้นการนัดหยุดงานแต่ละครั้งจะช่วยลดแรงกดดันต่อพวกเขาได้มาก ทั้งสองเป็นเหมือนเศษไม้ที่ลอยอยู่กลางพายุทะเล ต้องพยายามดิ้นรนต่อไปแทบจะผ่านไปได้ไม่กี่ครั้ง กู่ชิงซานเพิกเฉยต่อการเคลื่อนไหวใดๆ และใช้ดาบทะลวงขุนเขาแกว่งไปรอบๆอย่างดุเดือด ภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันที่ปีศาจพุ่งเข้าหาพวกเขาราวกับคลื่นในทะเล พวกเขาไม่จำเป็นต้องพิจารณาว่าจะโดนหรือพลาด เพราะการโจมตีแต่ละครั้งจะโจมตีโดนปีศาจจำนวนมากอย่างแน่นอน ความแข็งแกร่งของดาบทะลวงขุนเขา ถูกใช้โดยกู่ชิงซานจนถึงขีดจำกัดสูงสุด ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว เล่งเทียนสิงตะโกน มา กู่ชิงซานเหวี่ยงหนึ่งครั้ง จากนั้นรีบขยับร่างกายและถอยกลับ ในขณะนี้ทั้งสองกำลังปิดกั้นทะเลปีศาจที่กำลังรุกคืบ และทำให้แน่ใจว่าการเคลื่อนไหวของพวกเขาอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องในเวลาเดียวกัน แต่เนื่องจากมีปีศาจมากมายโจมตีพวกเขาในฐานะคนที่อยู่ด้านหลัง กู่ชิงซานจึงไม่สามารถป้องกันการโจมตีทุกครั้งได้อย่างแน่นอน อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกับอู่จิ้นและหมาหลิวร่างกายของกู่ชิงซานก็เต็มไปด้วยเลือด กู่ชิงซานเพียงแค่อดทนและจับดาบของเขาต่อไป ดาบทะลวงขุนเขา เขาตะโกนอยู่ในใจ แต่ละการโจมตีหนักราวกับภูเขาบดขยี้ปีศาจ นี่คือสถานการณ์ความเป็นและความตาย เขาไม่สามารถอ่อนแอได้อย่างแน่นอน เนื่องจากมีปีศาจจำนวนมากโจมตีกู่ชิงซานจึงเพิกเฉยต่อพวกมันส่วนใหญ่ ปิดกั้นเฉพาะตัวที่อันตรายที่สุดเท่านั้น เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วในชั่วพริบตา พวกเขาก็ก้าวหน้าไปมากอีกครั้ง จุดหมายปลายทางของพวกเขาอยู่ตรงหน้าแล้ว ร่างกายของกู่ชิงซานได้รับบาดเจ็บไปทั่ว หลายแห่งถึงกับถูกปีศาจฉีกเนื้อออก เผยให้เห็นกระดูกที่เปื้อนเลือด บาดแผลประเภทนี้มีมากมายเกือบจะเหมือนกับว่าเขากำลังทุกข์ทรมานจากการลงโทษที่ทำให้เนื้อหนังเสียหาย แต่ใบหน้าของกู่ชิงซานกลับสงบและเยือกเย็นเช่น เคย การแกว่งดาบของเขายังคงไม่หยุดหย่อน ดูเหมือนจะไม่สะทกสะท้าน จิตสัมผัสของเล่งเทียนสิงเหลือบมอง และตกตะลึงอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ห้าลมหายใจต่อมากู่ชิงซานก็ถามว่าไกลแค่ไหน อีกเพียง สามสิบ เมตร ฉันมองเห็นทางเข้าถ้ำ เล่งเทียนสิงก็ตื่นตระหนกเช่นกัน ดี นี่คือเวลาที่กู่ชิงซานรอคอย เขาขยับร่างไปข้างหนึ่ง ถือดาบไว้ในมือทั้งสองข้าง และชี้ปลายเป็นทะเลปีศาจอยู่ข้างหน้า แล้วพึมพำ ศาสตร์ลับ ในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีพลังวิญญาณในตันเถียนของเขาก็พุ่งขึ้น และออกไป ไหลผ่านมือของเขาเข้าสู่ดาบยาว ดาบยาวปล่อยเสียงวูวู กู่ชิงซานได้คำนวณพลังงานวิญญาณทุกส่วนอย่างแม่นยำ ซึ่งประหยัดพลังงานวิญญาณได้เพียงพอสำหรับช่วงเวลานี้ พลังวิญญาณของเขาแทบจะไม่เพียงพอที่จะใช้ศาสตร์ลับนี้ ม่านตาของเล่งเทียนสิงหดตัว ด้วยความรู้ของเขาแน่นอนว่าเขาสามารถบอกได้ว่าเทคนิคดาบนี้แข็งแกร่งแค่ไหน นี่มันเทคนิคอะไร ทำไมฉันไม่เคยเห็นมาก่อน เล่งเทียนสิงค้นหาความทรงจำของเขา และพบว่าเทคนิคนี้แตกต่างจากดาบทุกรูปแบบที่เขารู้จัก มันจะเป็นศาสตร์ลับหรือเปล่า เรียกว่าคาถาของผู้ฝึกฝนดาบมันไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปจะมีได้ เล่งเทียนสิงรู้สึกสั่นไหวอย่างไม่น่าเชื่อ แต่เขาระงับความต้องการที่จะหันหลังกลับ และใช้เพียงจิตสัมผัสของเขาในการสังเกตเท่านั้น เพียงไม่กี่วินาที จิตวิญญาณการต่อสู้ของกู่ชิงซานก็มาถึงจุดสูงสุดแล้ว ในขณะที่ดาบวารีปล่อยเสียงวูวูออกมาก่อนหน้านี้ ทันใดนั้นมันก็เงียบไป เจตนาฆ่าที่รุนแรงไหลไปตามใบดาบ มากพอที่จะทำให้คุณตัวสั่น มันคือมันคือศาสตร์ลับ เขารู้จักศาสตร์ลับ เล่งเทียนสิงอดไม่ได้ที่จะกรีดร้องอยู่ข้างใน ความภาคภูมิใจครั้งสุดท้ายที่เขาทิ้งไว้ในตัวเขาหายไปแล้ว ที่ด้านหน้าของกู่ชิงซานกระแสของปีศาจก็หยุดลงเหมือนกับกระแสน้ำ ปีศาจที่อยู่ข้างหลังแทบรอไม่ไหว แล้วจึงปีนขึ้นไป เหยียบย่ำปีศาจที่อยู่ข้างหน้าเพื่อก้าวไปข้างหน้า ปีศาจซ้อนกันสูงขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นกำแพงปีศาจสูงหลายฟุต สูงตระหง่าน พังทับทั้งสองคน ตัดวารีเชี่ยว กู่ชิงซานตะโกนดาบของเขาชี้ตรงไปข้างหน้า หากคุณสามารถชะลอเวลาได้ในขณะนี้ คุณจะเห็นว่าบนดาบวารีนั้นมีชั้นของดาบ ปีศาจรวมตัวกันอยู่ที่จุดเดียว ในเสี้ยววินาทีสึนามิของดาบ ปีศาจก็ท่วมท้น และดาบที่ปลดปล่อยพลังทั้งหมดนั้นก็แตกออกอย่างช้าๆ รอยแตกจำนวนมากเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นก็ปกคลุมดาบจนเต็ม ก่อนที่ดาบจะแยกออกจากกัน สวรรค์และโลกเงียบงัน ทันใดนั้น ได้ยินเสียงจังหวะที่ดังสนั่นราวกับยักษ์ในสมัยโบราณกำลังตีกลองอยู่ บูม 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 ดาบปีศาจที่มองไม่เห็นพุ่งออกมาจากปลายดาบวารี และพุ่งไปข้างหน้าเพื่อสร้างเสียงที่ทำให้หูหนวก กำแพงใหญ่ที่ประกอบขึ้นเป็นปีศาจถูกระเบิดพังทลายลงมากระจัดกระจายเป็นฝุ่นและหายไป ทะเลปีศาจหายไปหมดแล้วเผยให้เห็นภูมิประเทศที่รกร้างราวกับทะเลทราย บนนั้นมีมือและเท้าถูกตัดจำนวนมาก กลิ่นเลือดในอากาศหนามากจนอาจทำให้คุณป่วยได้ ปีศาจที่พุ่งเข้ามาจากที่ไกลๆต่างเผชิญกับความกลัวและความไม่แน่นอน หยุดอยู่ที่ขอบของดาบ ปีศาจที่ระเบิดไม่กล้าที่จะก้าวไปข้างหน้าแม้แต่ก้าวเดียว การโจมตีด้วยดาบเพียงครั้งเดียว สามารถแยกแม่น้ำออกเป็นสองส่วน และหยุดการไหลของน้ำได้ ด้วยพลังดังกล่าวจึงเหมาะที่จะเรียกมันว่าดาบตัดวารีเชี่ยวเท่านั้น กริกได้ยินเสียงเล็กๆดังขึ้น เนื่องจากดาบวารีไม่สามารถรับมือกับพลังของศาสตร์ลับได้ มันจึงแตกออกเป็นชิ้นๆและกระจัดกระจาย สิ่งเดียวที่เหลืออยู่คือด้ามจับยังคงอยู่ในมือของกู่ชิงซาน กู่ชิงซานกัดฟัน และรู้สึกสูญเสียอย่างสุดซึ้ง เขาใช้เวลานานมากในการค้นหาดาบเพียงเพื่อทำลายมันด้วยการใช้ศาสตร์ลับเพียงครั้งเดียว เขาโยนที่จับทิ้งอย่างไม่เต็มใจ แล้วรีบไปข้างหน้า เร่งไต่ระดับภูเขา กู่ชิงซานก้าวไปข้างหน้าสกัดกั้นปีศาจผู้หิวโหยเพื่อเล่งเทียนสิงและหักคอของมัน เรากำลังจะไป เขาตะโกน รับทราบ เล่งเทียนสิงรู้ดีว่าพวกเขามาถึงขั้นสุดท้ายแล้ว เขาระงับความประหลาดใจในใจ และเรียกเครื่องรางทั้งหมดที่อยู่ในมือของเขา โยนพวกมันออกไปราวกับของไร้ค่า